สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวการ battle กันนะครับ ระหว่างเจ้าตัว realme 6i ฝั่งซ้ายมือของพี่ใหญ่นะครับ แล้วก็ตัว Redmi Note 8 นะครับ วันนี้ที่เราจะมาเทียบกันเนี่ยจะเป็นงบราคาไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องของราคากันก่อนเลยเพื่อนๆ realme 6i เนี่ยจะเป็นตัวราคา 4,699 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว RAM 3 ROM 64 นะเพื่อนๆนะ ส่วนเจ้าตัว Redmi Note 8 นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 4,999 บาทนะครับ จะเป็นตัว RAM 4 ROM 64 นะเพื่อนๆนะ 2 ตัวนี้ต้องบอกว่าสเปคเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากๆเลยนะ แตกต่างกันในเรื่องของ CPU นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเทียบกันดูนะครับว่า 2 ตัวนี้ตัวไหนถ้าเราเน้นในเรื่องของกล้องควรจะซื้อตัวไหนดี ถ้าเน้นในเรื่องของเกมเราควรจะซื้อตัวไหนดีนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ผลคะแนนกันหน่อยเพื่อนๆนะเจ้าตัว realme 6i เนี่ยได้คะแนนไปทั้งสิ้น 191,407 คะแนนนะครับ เป็นคะแนนของ CPU ซะ 74,749 คะแนน คะแนนของการ์ดจอ 32,981 คะแนนนะครับ ส่วนเจ้าตัว Note 8 เนี่ยได้คะแนนไปทั้งสิ้น 165,481 คะแนนเพื่อนๆคะแนนของ CPU เนี่ย 71,515 คะแนน คะแนนการ์ดจอ 25,378 คะแนนนะครับ คะแนนก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันหน่อยนะครับเพื่อนนะ พี่ใหญ่ขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนแล้วกัน realme 6i เนี่ยชนิดของหน้าจอนะครับเป็นจอ TFT LCD นะครับเพื่อนๆ ขนาดของหน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับ ความละเอียดของหน้าจอเนี่ยตัวนี้เป็น HD Plus นะครับเพื่อนๆ ส่วนเจ้าตัว Redmi Note 8 นะครับชนิดของหน้าจอเนี่ยเป็นจอ IPS LCD เพื่อนๆ ขนาดของหน้าจอ 6.3 นิ้ว ส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอเนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียด Full HD Plus เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของหน้าจอนะครับเจ้าตัว Redmi Note 8 นี่คือดีกว่านะ สามารถดู YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น 1080p นะครับ ส่วนตัว realme 6i เนี่ยได้แค่ 720p เท่านั้นนะ และที่สำคัญเลยเนี่ยเจ้าตัว Redmi Note 8 นะครับ หน้าจอเนี่ยมีการครอบทับด้วยกระจก Corning Gorilla Glass 5 ทั้งด้านหน้าและด้านหลังตัวเครื่องเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของความแข็งแรงของหน้าจอนะครับทนรอยขีดข่วน Redmi Note 8 เนี่ยโอ้โหทนรอยขีดข่วนได้ดีมากๆเพื่อนๆเอาเป็นว่าในเรื่องของหน้าจอเนี่ย Redmi Note 8 ดีกว่านะครับมาดูกันที่เรื่องของ CPU กันบ้างเพื่อนๆนะ realme 6i เนี่ย CPU จะเป็นตัว Helio G80 นะครับเพื่อนๆนะตัวนี้เป็น CPU มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับส่วนในเรื่องของการ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ Mali G52 นะครับเพื่อนๆนะมาดูทางฝั่งของ Redmi Note 8 กันบ้างเพื่อนๆ CPU เนี่ยเป็นตัว Snapdragon 665 นะครับการ์ดจอจะเป็น Adreno 610 มาดูในเรื่องของ RAM กับ ROM กันบ้างเพื่อนๆนะ realme 6i เนี่ยมาพร้อมกับ RAM 3 ROM 64 นะครับ ตัวที่พี่ใหญ่จองมา test กันนี่นะ ส่วนตัว Redmi Note 8 นะครับ มาพร้อมกับ RAM 4 ROM 64 นะครับ ในส่วนของ RAM เนี่ยก็คือ Redmi Note 8 ได้ RAM มาเยอะกว่านะเพื่อนๆนะ ใน rate ราคางบไม่เกิน 5,000 บาทนั่นเอง ส่วนเวอร์ชัน Android นะครับ realme 6i เนี่ยมาพร้อมกับ Android 10 แล้วนะเพื่อนๆนะ แล้วก็มีการครอบทับด้วย Realme UI เวอร์ชัน1.0 นะครับ Realme ตอนนี้เขาก็มี UI เป็นของตัวเองแล้วนะฮะ ส่วนตัว Redmi Note 8 เนี่ยมาพร้อมกับ Android Pie 9.0 นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน11 นะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android ก็เจ้าตัว realme 6i เนี่ยก็เป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่านะครับเพื่อนๆ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ realme 6i เนี่ยกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับเพื่อนๆค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 นะครับส่วนเจ้าตัว Redmi Note 8 เนี่ยกล้องหน้านะครับมาที่ความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 นะครับมาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างเพื่อนๆทั้งตัว realme 6i นะครับแล้วก็ตัว Redmi Note 8 เนี่ยกล้องมีมาให้ใช้งานทั้งหมด 4 ตัว 4 เลนด้วยกันทั้งคู่เลยนะโอ้โหต้องบอกว่าจัดเต็มด้วยกันทั้งคู่นะครับมาดูกันที่ realme 6i กันก่อนเพื่อนๆกล้องตัวแรกนะครับด้านบนสุดเลยตัวนี้จะเป็นกล้อง wide นะครับความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะฮะค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.25 นะครับตัวต่อมาจะเป็นกล้องหลักเพื่อนๆตัวนี้ความละเอียดเยอะมากเลยอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 นะฮะตัวต่อมาเพื่อนๆจะเป็นกล้อง Portrait นะครับตัวนี้เอาไว้ทำหน้าชัดหลังเบลอนะความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 ตัวสุดท้ายจะเป็นกล้อง macro เพื่อนๆตัวนี้ก็เอาไว้ถ่ายระยะใกล้นะครับตัวนี้ถ้าบอกว่าใครเน้นในเรื่องของการถ่ายเหรียญถ่ายพระอะไรแบบนี้ต้องบอกว่าเหมาะมากๆเลยนะความละเอียดของกล้อง macro เนี่ยจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลเพื่อนๆค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 นะครับก็ในส่วนของโหมดกลางคืนก็มีมาให้ใช้งานเหมือนกันนะสำหรับ realme 6i นะครับมาดูทางฝั่งของ Redmi Note 8 กันบ้างเพื่อนๆนะกล้องก็มีมาให้ใช้งานทั้งหมด 4 ตัวเหมือนกันแหละนะฮะเรามาดูกันที่กล้องด้านบนสุดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นกล้อง wide ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 เพื่อนๆตัวต่อมานะครับเป็นกล้องหลักนะครับความละเอียด 48 ล้านพิกเซลเท่ากันเลยนะแต่ว่าค่ารูรับแสงของเจ้าตัว Redmi Note 8 เนี่ยกว้างกว่านิดหน่อยเพื่อนๆตัวนี้อยู่ที่ f 1.75 นะครับเจ้าตัว Realme 6i เนี่ยมันจะเป็น f 1.8 เนาะตัวต่อมานะครับเพื่อนๆเป็นกล้อง depth นะฮะตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 นะครับตัวสุดท้ายก็มีเลนส์ macro เหมือนกันนะสำหรับ Note 8 ตัวนี้อยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 ในส่วนของโหมดกลางคืนเนี่ย Note 8 ก็มีมาให้ใช้งานเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นได้เลยว่าในเรื่องของกล้องนี่คือโอ้โหใกล้เคียงกันมากๆเพื่อนๆแตกต่างกันในเรื่องของค่ารูรับแสงเท่านั้นเองนะส่วนในเรื่องของความละเอียดของกล้องนี่คือเหมือนกันหมดเลยนะฮะเวลาไป test จริงก็เดี๋ยวเราค่อยมาเทียบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าในเรื่องของโทนสีโทนแสงจะเป็นยังไงนะครับมาดูกันในส่วนของแบตเตอรี่กันหน่อยเพื่อนๆ realme 6i เนี่ยโอ้โหแบตเตอรี่ให้มาจุใจมากๆเพื่อนๆแทบจะบอกได้ว่าเป็น standard ของทางค่าย realme นะ 6i เนี่ยตัวนี้แบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับเพื่อนๆแถมตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับชาร์จเร็วด้วย 18 วัตต์นะครับโอ้โหต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะส่วนเจ้าตัว Redmi Note 8 เพื่อนๆแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับก็อาจจะน้อยไปหน่อยนะแต่ว่าตัวเครื่องของมันเนี่ยก็รองรับชาร์จเร็วเหมือนกันเพื่อนๆตัวนี้อยู่ที่ 18 วัตต์นะครับส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อนๆ realme 6i เนี่ยรองรับ Wi-Fi ได้แค่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะครับส่วนเจ้าตัว Redmi Note 8 เนี่ยได้ทั้ง 2 อย่างเลยนั่นก็คือ Wi-Fi 2.4 GHz ก็ได้นะครับหรือจะเป็น Wi-Fi 5.0 GHz ก็ได้เหมือนกันต้องบอกว่าในเรื่องของการเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ย 2.4 กับ 5.0 เนี่ยเวลาที่เราดาวน์โหลดเนี่ยโอ้โหมันต่างกันเยอะมากๆนะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครเน้นในเรื่องของการท่องอินเทอร์เน็ตนะครับต้องการเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยเจ้าตัว Note 8 ก็จะสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการอัปโหลดดาวน์โหลดได้ค่อนข้างที่จะโอเคมากกว่านะฮะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันที่การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้านนอกกันหน่อยนะครับพี่เอกขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของกล้องหน้าก่อนแล้วกันนะครับนี่เลยนะฮะกล้องหน้าตัวนี้เป็นการถ่ายแบบปกตินะเพื่อนๆนะกล้องหน้าเจ้าตัว realme 6i เนี่ยคือความละเอียดจะเยอะกว่านะครับอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลเนาะส่วนเจ้าตัว Redmi Note 8 เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับค่ารูรับแสงเท่ากันเลยอยู่ที่ f 2.0 นะครับเราจะเห็นได้เลยว่าในเรื่องของโทนสีโทนแสงนี่คือมันแตกต่างกันเยอะมากๆเพื่อนๆ ต้องบอกตามตรงนะว่า realme 6i เนี่ยคือในความรู้สึกส่วนตัวของพี่ใหญ่นะรู้สึกว่าสีมันค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับแล้วก็ตัวแบบเนี่ยค่อนข้างที่จะคมชัดมากกว่านะครับ Note 8 เนี่ยโอ้โหมันจะเป็นแบบว่าโทนเหลืองๆเนาะใช่ไหม <laughs> รู้สึกเหมือนกันไหมในส่วนของต้นไม้ด้านหลังฉากเนี่ยนะฮะเราจะเห็นได้เลยว่ามันติดเหลืองเพื่อนๆในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยใจพี่ใหญ่ก็ชอบมาทาง realme 6i มากกว่านะฮะรูปนี้เป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเพื่อนๆโทนสีโทนแสงทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยนะครับ Note 8 อาจจะเป็นติดเหลืองหน่อยๆนะเพื่อนนะส่วนตัว realme 6i เนี่ยสีสันค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากๆและที่สำคัญเนี่ย ตัวแบบคือคมมากเพื่อนๆคมกริบเลยนะฮะเราจะเห็นได้เลยว่าตัวแบบกับฉากหลังเนี่ยคือมันตัดกันแบบว่าโอ้โหตัดกันชัดมากแล้วก็เนียนตามากนะครับส่วนเจ้าตัว Note 8 เนี่ยคือไม่ใช่ว่าตัดฉากหลังได้ไม่ดีนะคือดีนะครับค่อนข้างโอเคแหละเพียงแต่ว่าสีสันของตัวแบบนะครับสีสันของโทนสีของภาพเนี่ยมันจะเป็นออกแนวจืดๆเหลืองๆนะฮะถ้าจะถามว่ามันผิดไหมคือมันไม่ได้ผิดเลยเรื่องของโทนสีโทนแสงเนี่ยคือมันแล้วแต่คนชอบซึ่งตัวพี่ใหญ่เองเนี่ยชอบมาทาง realme 6i มากกว่านะฮะ ส่วนรูปนี้เป็นเพื่อนเป็นการถ่ายดอกไม้นะครับเรื่องของกล้องหลักเนี่ยตัวนี้พี่ใหญ่ใช้กล้องความละเอียด 48 ล้านพิกเซลด้วยกันทั้งคู่นะต้องบอกว่าในเรื่องของความคมชัดนี่คือไม่ได้แตกต่างกันเลยเพื่อนๆแต่ว่าแตกต่างกันในเรื่องของโทนแสงนะครับ realme 6i เนี่ยสีสันมันจะเป็นออกแนวสว่างมากกว่านะฮะส่วนตัว Redmi Note 8 เนี่ยก็อาจจะเป็นออกแนวเข้มๆนะครับสีสันอาจจะ drop ลงนิดหน่อยแต่ในเรื่องของโทนสีโทนแสงนี่คืออย่างที่บอกไปนะครับว่ามันแล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าในเรื่องของความคมชัดนี่คือไม่ได้แตกต่างกันเลยเพื่อนถ่ายได้ดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะซูมเพื่อดูรายละเอียดเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ารายละเอียดของทั้ง2ตัวเนี่ยถือว่ามีความใกล้เคียงกันมากๆนะครับ รูปนี้นะฮะเป็นการถ่ายส่วนที่เป็นสีเขียวนะพวกต้นไม้ใบไม้อะไรแบบนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของสีสันความคมชัดนี่คือโอ้โห ประมาณเดียวกันเลยเพื่อนๆบอกไม่ถูกกันนะว่าตัวไหนมันโอเคหรือว่ามันดีมากกว่านะฮะรูปนี้ต้องบอกว่ามีความใกล้เคียงกันมากๆอีกสักรูปเพื่อนๆกล้องหลักเหมือนกันนะอย่างที่บอกไปว่าโอ้โหกล้องหลักของเขานี่คือถ่ายได้ดีด้วยกันทั้งคู่เพื่อนๆเห็นไหมโทนสีโทนแสงเนี่ยถือว่ามีความใกล้เคียงกันมากๆนะฮะการซูมเพื่อดูรายละเอียดส่วนที่อยู่ไกลๆนะเพื่อนๆอย่างเช่นตัวนี้เนาะพี่ใหญ่ซูมดูต้นไม้เนี่ย ดูซิ รายละเอียดเป็นยังไงกันบ้าง รูปนี้รายละเอียดถือว่าประมาณเดียวกันแล้วนะเพื่อนๆนะความคมชัดก็อยู่ในเกณฑ์ที่บอกว่าเท่าๆกันเลยแหละ <laughs> ส่วนรูปนี้นะครับเพื่อนๆเป็นการถ่ายย้อนแสงนะฮะรูปนี้เราก็จะพอเห็นความแตกต่างกันแล้วแหละนะฮะ realme 6i เนี่ยพอเวลาถ่ายย้อนแสงถือว่าความสว่างนี่คือถือว่าโอเคเลยนะมันค่อนข้างที่จะสว่างกว่าตัว Redmi Note 8 นะครับ Note 8 เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าสีสันของภาพเนี่ยคือมัน drop ลงมาค่อนข้างเยอะนะออกแนวมืดๆหน่อยนะครับการถ่ายย้อนแสงเนี่ยเจ้าตัว realme 6i ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีกว่านะฮะส่วนรูปนี้นะครับเป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับด้วยการที่บอกว่าไปคนเดียวนะ <laughs> ก็ต้องถ่ายคนเดียวนะครับก็เลยเอาเจ้าตัวหลักกิโลตัวนี้แหละนะเป็นแบบนะครับเรื่องของสีสันความคมชัดเนี่ยประมาณเดียวกันเพื่อนๆเห็นได้เลยไหมประมาณเดียวกันสิ่งที่แตกต่างกันนะครับก็คือในเรื่องของฉากละลายหลังคือ realme 6i เนี่ยมันจะละลายได้มากกว่านะครับส่วนรูปนี้เป็นการถ่ายหน้าบ้านนะเพื่อนๆนะโทนสีโทนแสงเนี่ยก็ต้องบอกว่าแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ Note 8 เนี่ยก็จะเป็นออกแนวเหลืองๆนะครับติดเหลืองนิดหน่อยส่วนเจ้าตัว realme 6i เนี่ยสีสันค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับเรื่องของความคมชัดเนี่ยพี่เอกถือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากนะ ซูมดูรายละเอียดของต้นไม้อะไรแบบนี้ก็ถือว่าโอเคด้วยกันทั้งคู่แหละเห็นไหม นี่ประมาณเดียวกันเพื่อนๆแต่ว่าเจ้าตัว Note 8 อาจจะเป็นออกแนวอุ่นๆหน่อยนะครับ จากรูปเมื่อกี้นะเพื่อนๆนะเปลี่ยนมาใช้เป็นเลนส์วายนะครับโอ้โหต้องบอกว่าในเรื่องของโทนสีโทนแสงนี่คือเริ่มเห็นความแตกต่างกันแล้วนะเจ้าตัว Note 8 เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเพื่อนๆมันออกแนวแบบติดเหลืองนะ realme 6i เนี่ยก็คือว่าสีสันมันเป็นธรรมชาติมากกว่าความละเอียดของกล้องเนี่ยเท่ากันทั้งคู่นะครับในส่วนของเลนส์วายอยู่ที่8ล้านพิกเซลนะครับในส่วนของความเพี้ยนด้านขอบนะเพื่อนๆนะในส่วนของเลนส์วายเนี่ยก็ถือว่าประมาณเดียวกันนะไม่ได้แตกต่างกันมาก เดี๋ยวมาดูกันที่งานวิดีโอกันหน่อยเพื่อนๆพี่ขออนุญาตเริ่มจากวิดีโอกล้องหน้าก่อนแล้วกันนะครับทั้งคู่เนี่ยตัวนี้พี่ใหญ่ test ที่ความละเอียด 1080p 30 frame rate นะครับ realme 6i เนี่ยกล้องหน้ามันจะความละเอียด 16 ล้านพิกเซลเนาะ Note 8 13 ล้านพิกเซลนะครับในเรื่องของสีสันความคมชัดเนี่ยพี่ใหญ่ชอบมาทาง realme 6i นะสีสันค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับแต่เวลาเดินเนี่ยคือเจ้าตัว Note 8 นิ่งกว่านะเพื่อนนะคือวิดีโอมันจะมีอาการสั่นอยู่แต่ว่าสั่นน้อยกว่า realme 6i realme 6i เนี่ยวิดีโอกล้องหน้าเวลาเดินนี่คือสั่นค่อนข้างแรงนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาชมกัน
โอเคเพื่อนๆคลิปนี้นะครับเป็นการ test วิดีโอกล้องหน้านะครับเสียงที่เพื่อนได้ยินตอนนี้จะเป็นตัว realme 6i นะครับมุมมองมันก็อาจจะเป็นแคบๆนิดนึงนะเพื่อนๆประมาณนี้เนาะ อ่ะส่วนมุมมองแบบนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Redmi Note 8 นั่นเองเพื่อนๆนะรู้สึกว่ามุมมองเนี่ยมันจะได้กว้างกว่านะครับ เนาะใช่ไหม นี่เปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับ realme 6i มันก็จะเป็นแคบๆกว่าหน่อยนึงเนาะ นี่คือหันกล้องสู้กับแสงมานะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างตัวไหนมืดไม่มืดเพื่อนๆเปรียบเทียบดูได้เลยนะครับ จะลองเทสการเดินดูหน่อยเพื่อนๆดูความนิ่งสิปกติแล้วเนี่ยในราคานี้นะครับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็มันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่หรอกนะ มันจะได้ประมาณนี้เพื่อนๆเวลาเดินก็จะมีสั่นๆหน่อยนึงนะครับ เรื่องของสีสันเนี่ยเพื่อนๆดูได้เลยนะแต่รู้สึกว่าเจ้าตัว Redmi Note 8 นะครับมันจะเป็นออกแนวเหลืองๆหน่อยนะเพื่อนๆสังเกตไหมพวกสีสันของต้นไม้นะครับ realme 6i เนี่ยสีมันค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากกว่านะ เพื่อนๆดูก็ได้เลย โอเคเพื่อนๆในส่วนของวิดีโอกล้องหน้านะครับพี่ขอประมาณนี้แล้วกัน
ส่วนคลิปนี้เพื่อนๆนะเป็นการทำเทียบกันที่วิดีโอกล้องหลังนะครับ เจ้าตัว realme 6i เนี่ยกับตัว Note 8 พี่ใหญ่ตั้งความละเอียดเอาไว้ที่ 1080p 60 frame rate นะครับเพื่อนๆ 1080p 60 frame rate ในเรื่องของความลื่นไหลนะครับความต่อเนื่องของเฟรมอะไรแบบเนี้ยโอ้โหพี่ใหญ่ว่า Note 8 ทำได้ค่อนข้างดีกว่านะ 60 frame rate นะเจ้าตัว realme 6i เนี่ยภาพมันอาจจะไม่ค่อยลื่นไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะเพื่อนแล้วก็เวลาเดินเนี่ยอาการสั่นมันค่อนข้างที่จะแรงกว่า Note 8 นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาชมกัน
ส่วนคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเป็นการ test วิดีโอที่ความละเอียด 1080p 60 frame rate นะครับ นี่คือย้อนแสงนะเพื่อนๆนะ ระหว่างที่กำลังถ่ายเนี่ยพี่รู้สึกว่าความลื่นไหลนะของเจ้าตัว Redmi Note 8 เนี่ยมันโอเคมากกว่านะ เจ้าตัว realme 6i เนี่ยอาจจะยังดูไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่เพื่อนๆเดี๋ยวลอง test การเดินดูนะครับ เดี๋ยวลองดูการโฟกัสลองดู ปึ๊บนะฮะนี่คือระยะใกล้เนาะ ระยะไกล ทั้งสองตัวก็ถือว่าจับโฟกัสได้ไวนะเพื่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นฝายนะเพื่อนๆนะ โอเคพี่ใหญ่ขอประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆ
ส่วนคลิปนี้เพื่อนๆเป็น 1080p เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็น 30 frame rate นะครับ realme 6i เนี่ยในเรื่องของสีสันความเหมือนจริงนะครับโอ้โหต้องถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆคือ Note 8 เนี่ยออกแนวติดเหลืองเหมือนเดิมเพื่อนๆนะโทนสีโทนแสงมันจะเป็นออกแนวเหลืองๆนะครับแต่พอเวลาเดินน่ะโอ้โหต้องบอกว่า Note 8 คือนิ่งมากเพื่อนๆไม่มีอาการสั่นเลยนะครับส่วนเจ้าตัว realme 6i นี่คือโอ้โหโยกเยกแรงมากนะครับต้องบอกว่าดีกันคนละอย่างเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมกันครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการ test วิดีโอกล้องหลังเหมือนกันเพื่อนๆแต่ว่าครั้งนี้จะเป็น 30 frame rate นะครับ มาดูซิว่าตัวไหนมันคมชัดมากกว่ากันนะ คือ realme 6i เนี่ยมันจะไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ แต่ว่า Note 8 เนี่ยมีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาให้นะ เดี๋ยวลองมา test การเดินลองดูเพื่อนๆตัวไหนมันนิ่งกว่านะ อันนี้คือเดินในร่มแล้วเมื่อกี้ โอ้โหร้อนแล้วร้อนแต่เช้าเลย เดี๋ยวลอง test โฟกัสลองดูเพื่อนๆ ชัดด้วยกันทั้งคู่นะ ระยะไกลนะครับ ระยะใกล้นะ โทนสีโทนแสงต่างกันนิดหน่อยเพื่อนๆ Note 8 ก็อาจจะเป็นออกแนวเหลืองๆนิดนึงนะครับ เดินกลับหน่อย โอเคเพื่อนๆในส่วนของ 1080p 30 frame rate พี่ใหญ่ขอประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ส่วนคลิปนี้เพื่อนๆเป็นการ test วิดีโอกล้องวายนะครับทั้งคู่เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอมุมกว้างด้วยกล้องวายได้เนาะความละเอียดเนี่ยทั้งคู่เนี่ยจะอยู่ที่8ล้านพิกเซลนะครับ realme 6i เนี่ยในเรื่องของสีสันความคมชัดนี่คือเหมือนจริงมากๆเพื่อนๆแต่ข้อเสียของมันคือเวลาเดินนี่คือสั่นค่อนข้างแรงนะครับส่วนตัว Note 8 เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าสีสันความคมชัดเนี่ยอาจจะเป็นรองหน่อยๆเพื่อนๆนะออกติดเหลืองนิดนึงแต่เวลาเดินนี่คือวิดีโอเนี่ยหือนิ่งมากเพื่อนๆโคตรนิ่งเลยเอาเป็นว่ามันดีคนละอย่างจริงๆเพื่อนๆนะเดี๋ยวมาชมกัน
ส่วนคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเป็นการถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์วายนะครับ ทั้งตัว realme 6i เนี่ยแล้วก็ตัว Note 8 สามารถถ่ายวิดีโอด้วยมุมกว้างๆได้นะครับ เรื่องของความนิ่งเนี่ยเพื่อนดูก็ได้เลยนะว่าตัวไหนมันนิ่งกว่ากัน มุมมองเนี่ยโอเคแหละกว้างด้วยกันทั้งคู่นะ ตอนนี้ออกแดดแล้วเพื่อนๆออกแดดละ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเป็นมืดๆหน่อยนึงนะเพื่อนๆนะ สีสันจะประมาณนี้เพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆนี่คือวิดีโอเรนไวนะครับ
ส่วนการดูหนังฟังเพลงผ่านแอป YouTube นะครับเพื่อนๆ realme 6i เนี่ยสามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น 720p นะฮะ ส่วนเจ้าตัว Redmi Note 8 เนี่ยสามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น 1080p นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของอรรถรสนะเพื่อนๆนะเจ้าตัว Redmi Note 8 เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ได้ดีกว่านะฮะ 720p กับ 1080p เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่นะ ส่วนในเรื่องของแสงหน้าจอนะเพื่อนๆนะพี่เอกคิดว่าไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ความสว่างก็ประมาณเดียวกันเลยเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆมาลอง test ลำโพงของ realme 6i กันหน่อยนะครับ เปิดสุดเลยนะ เรื่องของความดังเนี่ยคืออาจจะดังเบาไปหน่อยนะในความรู้สึกส่วนตัวนะ เสียงเบสนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ เสียงแซกเสียงแหลมอะไรแบบนี้ก็ระดับกลางๆนะ เอาเป็นว่าในส่วนของลำโพงเจ้าตัว realme 6i เนี่ยพี่อยากให้เป็นแบบกลางๆแล้วกันเพื่อนๆคือมันไม่ได้บอกว่ามีความโดดเด่นอะไรมากนะครับ โอเคเพื่อนๆมา test ลำโพงของเจ้าตัว Redmi Note 8 กันบ้างนะฮะพี่ใหญ่เปิดสุดเหมือนกันนะ โอ้โห เสียงดังมากเพื่อนๆและที่สำคัญนะเสียงเบสคือแน่นมากเพื่อนๆ เสียงแซกเสียงแหลมเนี่ยคือคมกริบเลยอ่ะ คือต้องบอกว่าเจ้าตัว Redmi Note 8 นะในเรื่องของลำโพงเนี่ยคือดังได้ดีกว่าเจ้าตัว realme 6i ค่อนข้างมากเพื่อนๆดังดีกว่าในเรื่องของลำโพงนะ โอเคเพื่อนๆเรามาดูกันที่การ test เกมนะครับเกมที่เรามา test กันวันนี้จะเป็นเกม ROV นะครับ realme 6i เนี่ย CPU จะเป็นตัว Helio G80 นะครับเพื่อนๆการ์ดจอเป็น Mali G52 นะครับเรามาดูกันสิว่าการปรับแต่งการตั้งค่าของเกมเนี่ยปรับอะไรได้บ้างนะฮะ ตัวนี้โหมด frame rate สูง ไม่มีนะเพื่อนนะ คะแนนเนี่ยได้เยอะกว่านะครับสำหรับตัว Helio G80 นะแต่ว่าพอเวลามาเล่นเกม ROV เนี่ย ไม่มีโหมด frame rate สูงให้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันเล่นได้แค่30 frame rate นะเพื่อนๆนะ ภาพ HD ตัวนี้เป็นแบบสูงมากนะครับ การแสดงผลสูงมากได้ไหม อุปกรณ์ของคุณไม่รองรับนะครับ Particle สูงนะครับ ความไวมุมกล้องเป็นแบบสูง เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ตัวนี้เล่นได้แค่ 30 frame rate นะเพื่อนๆนะ โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าอย่างนั้นเราก็จะมา test กันเป็นแบบ 30 frame rate นี่แหละ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าเล่นแบบ 30 frame rate เนี่ย ข้อดีของมันคือในเรื่องของการ lag กระตุกอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีอ่ะเพื่อน
First blood. Double kill.
สังหารไปหนึ่งนะฮะ สีสันของจอก็ถือว่าโอเคนะ พอได้อยู่เพื่อนๆ
An enemy has been defeated.
โอ้ย เกือบไปแล้วเราเกือบไปแล้ว
An ally has been defeated.
ตายไหมตายไหมมึงไอ้
An enemy has been defeated.
ช่วงเข้าตีหนักๆอะไรแบบนี้ก็มีในเรื่องของการช้าบ้างนิดหน่อยเพื่อนๆนะช้าบ้างนิดนึง
Double kill. An enemy has been defeated.
โดยรวมนะเพื่อนๆนะ30 frame rate คือมันก็ถือว่าเล่นได้นะครับแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างดีนะมันจะมีแค่บางช่วงบางจังหวะเท่านั้นเองที่มันเป็นหน่วงๆเวลาที่เข้าตีนะ จะมีแค่เป็นบางช่วงเท่านั้นเอง
Executed.
โอเคเพื่อนๆเรามาลองดูการตั้งค่าของเจ้าตัว Redmi Note 8 กันบ้างนะครับ CPU ตัวนี้เป็น Snapdragon 665 นะครับเพื่อนๆหมวด frame rate สูงเนี่ยมีมาให้เปิดนะครับเปิดได้ด้วยแสดงว่าเราเล่นที่ 60 frame rate ได้ ภาพ HD ตัวนี้เป็นแบบสูงมากนะครับเพื่อนๆการแสดงผลสูงมากได้ไหมอุปกรณ์ของคุณไม่รองรับนะครับเพื่อนๆ Particle สูงความไวมุมกล้องสูงนะครับ ทุกอย่างนี่คือปรับได้เกือบเหมือนกันนะฮะก็จะมีในส่วนของหมวด frame rate สูงแหละที่เจ้าตัว Redmi Note 8 ปรับได้แต่ realme 6i ปรับไม่ได้นะครับ ก็จะเทียบกันเนาะระหว่าง 30 frame rate กับ 60 frame rate นะครับอ่ะไปลองกัน 5 ต่อ 5 นะครับ ก่อนเข้าตีตอนนี้ก็วิ่งอยู่ 59 60 นะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเข้าตีกันนะเพื่อนนะ ช่วงเข้าตีลองดูเป็นไงบ้างก็ frame rate ก็ตกอยู่ประมาณ 55 ประมาณนี้เพื่อนๆนะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
หลบก่อนเพื่อนหลบก่อน <laughs> ช่วงเข้าตีก็ตกอยู่ประมาณ55ประมาณนี้เพื่อนๆช่วงเข้าตีหนักๆนะประมาณ55
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
คืออรรถรสอะบอกตรงๆว่าเจ้าตัวโน้ต8เนี่ยค่อนข้างโอเคกว่านะเพื่อนคือมันปรับ60 frame rate ได้ไง ความมันมันก็เลยดีกว่า
Ally has been defeated.
โอ้โห skill ตายแน่กู <laughs> เอ้ยเกือบ เพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะว่าชอบตัวไหนนะครับอรรถรสเนี่ยคือเจ้าตัว Redmi Note 8เนี่ยคือมันโอเคกว่าอยู่แล้วแหละเพื่อนๆนะ เพราะว่ามันปรับ60 frame rate ได้ไง
Defeated an enemy. Executed.
ตายไหมตายไหมโอ้ยไม่ตายเฉยเลย ช่วงที่เข้าตีนะครับเข้าตีศัตรูหรือว่าเข้าตีป้อมเนี่ยมัน frame rate มันจะตกอยู่ประมาณสัก55นะคือเต็มที่เลยนะครับไม่ตกไปต่ำกว่านี้นะฮะเพื่อนก็ลองเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะครับ โอเคเป็นเพื่อนและนี่ก็คือรีวิวการ battle กันระหว่าง realme 6i นะครับแล้วก็ตัว Redmi Note 8 นะครับคลิปนี้เป็นการ test กันในเรื่องของงบไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ realme 6i เนี่ยราคาอยู่ที่ 4,699 บาทนะครับเป็นตัว RAM 3 ROM 64 เนาะส่วนตัว Redmi Note 8 เนี่ยจะเป็นตัวราคา 4,999 บาท RAM 4 ROM 64 นะครับเพื่อนๆ ถ้าใครเน้นในเรื่องของงานวิดีโอนะ Note 8 เนี่ยพี่ใหญ่ถือว่า ตอบโจทย์ได้โอเคกว่านะโทนสีโทนแสงถึงแม้ว่าจะติดเหลืองไปหน่อยเพื่อนๆแต่เวลาเดินเนี่ยคือเจ้าตัวเนี้ยกันสั่นมันโอเคมากกว่านะครับเรื่องของความนิ่งนี่คือนิ่งมากนะส่วนในเรื่องของเกมเนี่ย CPU พอเรา test ออกมานะครับคะแนน AnTuTu เนี่ย realme 6i ได้มากกว่านะแต่พอเวลาเล่นพวกเกม ROV อะไรแบบเนี้ยกลายเป็นว่าตัว Snapdragon 665 เนี่ยสามารถปรับ 60 frame rate ได้นะครับ 6i เนี่ยเล่นได้แค่ 30 frame rate นะครับโดยรวมก็จะประมาณนี้เพื่อนๆในเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันนะครับชอบตัวไหนไปลองจับลองเล่นดูก่อนเพื่อนๆนะดูรีวิวเอาไว้เป็นการประกอบการตัดสินใจเท่านั้นก็พอนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะจบการรีวิวเพียงเท่านี้ถ้าใครอยากสั่งซื้อสินค้าสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับจะสั่งกับพี่ใหญ่ก็ได้หรือว่าจะสั่งที่ lazada ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ